ท่านอธิบดีค่ะเรามาแนะนำเอาที่แบบโดดเด่นของแอปพลิเคชันนี้นะคะในการให้ข้อมูลให้บริการกับพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะลงรายละเอียดกันนิดนึงกันละกันนะคะว่ามันมีเรื่องอะไรที่ท่านอยากจะบอกกล่าวไปยังพี่น้องประชาชนบ้าง
ครับ ก็ที่สำคัญแล้วก็น่าจะใช้ประโยชน์กันเยอะฮอตมากๆที่สุดก็คือ อี คิว Land คือการจองคิวทำนิติกรรมและรังวัด
อืม อืมค่ะ
ล่วงหน้า ปกติงานที่ดินไปขึ้นไปเนี่ยท่านก็คนแน่น
ใช่ค่ะ
เพราะแต่ละรายคุณนันทิยา
ค่ะ
สมมุติไปรับมรดกที่ดิน
ค่ะ
จากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะ
ค่ะ
ทายาทเนี่ยก็ทั้งหมดเลย
อืม
ห้าคนเจ็ดคนก็ต้องไปเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบสวนทีละคน
ค่ะ โอ้โหก็ใช้เวลานะ
เฉลี่ยง่ายๆก็ชั่วโมงละ
ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบมาก่อนได้ก่อน
ครับ
ใช่ไหมคะ
แต่ก็ต้องรอคนบางทีเถียงกันก็มีนะ
เหรอ
ขึ้นมาแล้วตกลงสมบัติมรดกกันไม่ได้เถียงกันก็ใช้เวลาเพราะนั้นบางคนบอกโอ้โหทำไมมารอตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้โหใช้เวลา อืม
ยังไม่ได้ก็มันก็เป็นปัญหาแล้วก็ต้องเรียนว่ากรมที่ดินก็เหมือนทุกกรมในระบบราชการไทยเนี่ยเราถูกชะลอการเพิ่มใหม่อัตรากำลังข้าราชการเหมือนกรมประชาสัมพันธ์ก็เหมือนกันแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสมัยก่อนยิ่งหนักเลยตำแหน่งเกษียณต้องถูกยุบตอนนี้ก็ยังดีหน่อยกพบอกว่าเกษียณไม่ต้องยุบ
ค่ะ อืม
นะครับก็คืนให้
อ
นะครับแต่ขอืเพิ่มใหม่ไม่ได้ละนะครับเพราะนั้นคนก็มากขึ้นที่ดินก็แบ่งแปลงกันมากขึ้นนะ
ม ค่ะ อืม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังเท่าเดิมก็โชคดีเรามีเครื่องไม้เครื่องมือคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ทันสมัยเข้ามาช่วย
เท่าเดิม ค่ะ
นะครับก็หลีกเลี่ยงรอคิวนาน
อืม
จองคิวล่วงหน้าไม่ว่าจะไปซื้อขายแลกเปลี่ยนรับมรดกอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ต้องมีประกาศนะเพราะว่าถ้าเกิดต้องมีประกาศเช่นงานเอกสารหายโฉนดหายอย่างเงี้ยต้องมีประกาศอย่างเงี้ยเราไม่รับ
อ๋อ
ล่วงหน้านะ ต้องเป็นเช่นซื้อขายกันอย่างเงี้ยผมขายที่คุณนันทิยาเนี่ยขึ้นไปเลยนัดกันขึ้นไป
ค่ะ ค่ะจะไปโอนกันอะไรกันค่ะ
นะฮะบางทีโอ้กลัวต้องไปรอคิวคนเยอะ
ค่ะ
คนมีปัญหาเยอะไปเช้าแล้วต้องรอทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถจองคิวล่วงหน้า
ท่านค่ะนิดนึงค่ะแล้วเจ้าหน้าที่จะจัดระบบระหว่างคน walk in กับคนที่จองคิวล่วงหน้ากันมายังไงคะ
แต่ละสำนักงานก็จะต่างกัน
ค่ะ
ถ้าสำนักงานที่ดินที่อยู่ในเขตที่ผู้คนนิยมใช้จองคิวล่วงหน้าผ่านมือถือเนี่ยนะ
อืม
แถวชลบุรีเชียงใหม่
อ
กรุงเทพืเนี่ย
มค่ะ
ช่อง walk in
ค่ะ
น้อยกว่าช่อง
อ๋อ
จองคิวผ่าน อี คิว Land
ธรรมชาติของแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันค่ะ
ไม่เหมือนกันครับไปบางแถวแถวจังหวัดไกลๆที่ผู้คนไม่ค่อยใช้สัญญาณเน็ตไม่ดี
อืม อืมอืม ค่ะ
ก็ช่อง walk in ก็จะเยอะกว่า
เยอะหน่อยอ่า
เจ้าหน้าที่ก็จะปรับเปลี่ยน
ค่ะ
จะปรับเปลี่ยนคนอัตรากำลังไปตามความเหมาะสมกับปริมาณเพราะเราจะรู้ล่วงหน้าเลย
ค่ะ
จองคิวล่วงหน้าสามวันเจ้าที่จะได้เตรียมสารระบบที่ดินเพราะว่าที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยไม่ได้มีแต่โฉนดที่ท่านถือใบเดียวนะ
อืม ค่ะ
พอที่สำนักงานที่ดินเนี่ยจะมีสารบบคือสมุดประวัติของที่ดินแต่ละแปลงหนาปึกขนาดนี้
เออเยอะมากค่ะ
นะฮะเจ้าที่ต้องเตรียมนะครับพอรู้ล่วงหน้าแล้ว
ค่ะ
คุณนันทิดาจะขายที่หรือจะไปโอนที่ให้ใครเนี่ยเขาจะเอามาเตรียมการล่วงหน้ามาคำนวณค่าธรรมเนียมภาษีต่างๆ
ค่ะ อื ม เราทำไว้ก่อนเลยอ่า
เอาไว้ล่วงหน้าพอถึงเวลาขึ้นมาก็
ค่ะ
ดูเอกสารหลักฐาน
ทำได้เลย
ให้เซ็นชื่อ
ค่ะ
ไปชำระเงินค่าธรรมเนียมค่าภาษีต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็เอาโฉนดที่
ค่ะ ก็รวดเร็วขึ้น
จะรวดเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะไม่ต้องไปต่อคิวกันแล้วอันนี้คือบริการที่ดีมากๆเลยนะคะเข้าไปใช้บริการกันได้อันนี้นัดหมายล่วงหน้า
ครับ ครับ
สามวันสามวัน
สามวัน สามวันล่วงหน้าแต่ว่าโดยทางในในแอปเนี่ยเขาจะมีระบุวันที่ท่านสะดวกด้วยนะ
ค่ะ อื
แต่จะไม่เร็วกว่าสามวันเพราะเพราะเจ้าที่ต้องเตรียมการล่วงหน้าจะได้พร้อม
ม ค่ะ แต่แต่จะมีบอกไหมคะว่าเอาอย่างอย่างวันนี้คิวเต็มแล้ว
อ่ะมีมีบอก
อ๋อ
มันจะขึ้นในรายการเลยว่า
ค่ะ
เหลือวันที่ท่านเลือกได้วันไหน
ค่ะ
ท่านก็ไปดูแล้วแต่แต่ละสำนักงานแต่ละวันที่จะมีคนมาใช้บริการมากน้อยเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้ก็สะดวกนะขึ้นไปก็ก็เรียกว่าเรียบร้อยอ่ะเพราะว่าท่านจะต้องเอ่อสแกนข้อมูลนะโฉนด
ค่ะ อืม ค่ะ
บัตรของท่านหรือว่าข้อมูลอื่นใดที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้า เข้าเข้าไปเข้าไปในระบบเจ้าหน้าที่ก็จะดูถ้าเกิดข้อมูลเอกสารหลักฐานไม่ชัดเจนหรือว่าให้ข้อมูลไปไม่ครบเนี่ยเจ้าที่ก็จะโทรสอบถาม
ค่ะ อื
ประสานงานกับท่านเลยแล้วก็นัดเวลาท่านให้มากี่โมง
มค่ะ ค่ะ ซึ่งซึ่งการโทรของเจ้าหน้าที่อันนี้นี่คือแบบเราจะเชื่อมั่นได้ยังไงว่านี่คือเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินจริงๆคะ
ก็ ปกติเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ที่เจ้าหน้าที่ใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์ของสำนักงานที่ดิน
ค่ะ
นะครับถ้าท่านเข้าไปในในในแอปพลิเคชันนี้มันจะมีบอก
อืม
เอ่อข้อมูลเกี่ยวกับสำนักงานที่ดินเบอร์โทรศัพท์เจ้าหน้าที่
ค่ะ อ๋อเช็คกับทางเว็บไซต์อีกทีหนึ่งว่าเบอร์เนี้ยถูกต้องแน่นอนหรือเปล่า
ต่างๆเช็คดูอีกที นะครับ ครับแล้วก็ง่ายๆก็คือ เจ้าหน้าที่จะต้องพูดเท้าความถึงเรื่องที่ท่านจองคิวไป
อ๋อค่ะ
นะครับก็ถ้าถ้าท่านไม่ได้ติดต่อทำธุรกรรมอะไรไปจะไม่มีเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินโทรไปวุ่นวายกับท่านแน่นอนนะให้ให้สันนิษฐานไว้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวปลอมแน่นอนท่านต้องจองคิวไปก่อนก็ถึงมา
ค่ะ
สื่อสารกับท่าน
ซึ่งเขาก็จะไม่มีการส่งลิงก์อะไรมาให้เอสเอ็ม
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
เอสแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีนะครับ
ไม่มีแน่นอนนะคะอ่ะอันนี้อันนี้
อันนี้ใช้ประโยชน์ได้มากเลยนะครับ
แนะนำเลยนะคะอ่ะมีอีกสักมีสักอัน
อีกสักอันหนึ่งฮะที่ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยเพราะว่าคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ปู่ย่าตายายพ่อแม่ทิ้งมรดกที่ดินไว้ให้แปลงอยู่นู่นต่างจังหวัดไกลๆไม่เคยไปเลย
อืม
ทำงานอยู่ในกรุงเทพที่ดินอยู่ตรงไหนนะถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องไปหาเจ้าหน้าที่ที่ดินให้พาไปหน่อยหรือก็นั้นผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ทันสมัยครับกรมที่ดินในแอปพลิเคชัน
ค่ะ ค่ะ ให้พาไป ค่ะ
Smart Land เมนูย่อย Land Map
อื ม
L A N D M A P S เนี่ย Land Map เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเป็นรายการเมนูค้นหารูปแปลงที่ดินท่านแค่ป้อนเลขที่โฉนด
ค่ะ
จังหวัดอำเภอโฉนดนั้นตั้งอยู่ที่จังหวัดอำเภออะไรแล้วก็เลขที่โฉนด เรามีฐานข้อมูลเชื่อมโยงกับ Google Map นะครับก็
อ๋อ
แอปพลิเคชันเนี่ยก็จะนำท่านไปเป็น จี พี เอส นะฮะนำทางท่านไปถึงแปลงที่ดินได้เลย
ค่ะ คือจะเห็นเลยว่าหน้าตามันเป็นยังไง
เหมือนกับท่าน ค้น
ค้นใน Google Map เลยใช่ไหมคะ
Google Map เลยฮะเขาก็พาท่านไปถึงแปลงนั่นเลย
โอ้ สะดวกสบาย
ไม่รู้เลขโฉนด
ค่ะ
รู้แต่ว่าที่ของ
อ่า
คุณแม่เนี่ย
ค่ะ
อยู่ข้างวัด
ค่ะ
เศวตฉัตรสมมุตินะ
ค่ะ
อำเภอตำบลเนี้ยท่านก็ไปคลิกชื่ออำเภอแล้วก็บอกสถานที่สำคัญไปใกล้ๆแล้วท่านคราวนี้ท่านก็ต้องไปประมาณนะว่าแปลงอยู่ตรงไหนถ้าไม่รู้เลขโฉนดนะ
อ่า ก็เป็นอ่าไปหาเอา โอ้ ก็สะดวกสบายมากค่ะค่ะ
ก็สะดวกสบายนะฮะ แล้วก็บอกราคาประเมิน
ค่ะ
ที่ดินได้ด้วยราคาประเมินเนี่ยก็เป็นราคาที่กรมที่ดิน ร่วมมือกับกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการประเมินราคาที่ดินของท่านเราก็มีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลกัน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ยังมีเมนูย่อยคำนวณค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเวลาท่านคุณนันทิยาจะไปขายที่เนี่ยก็คีย์ข้อมูลเข้าไป
อ่า
ระบบมันก็จะประมวลให้ว่าค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเนี่ยเท่าไหร่ได้เตรียมไว้ให้พอ
ค่ะ เบื้องต้นเท่าไหร่ อ๋ออันนี้ดีค่ะ อันนี้ดีมาก
แต่ว่าพอขึ้นไปชำระจริงเนี่ยอาจจะเกินหรือขาดเล็กน้อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ บวกลบนิดหน่อย ค่ะ โอ้อันนี้ดีมากๆ
อันนี้ก็เป็นเมนูหลักๆที่ให้บริการอยู่ครับ
ค่ะ คือเรียกว่าถ้าจะทำติดต่ออะไรกับทางกรมที่ดิน แอปนี้คือแอปเดียวเลย
เอาตรงนี้เลย
คือคำตอบเลย
แอปเดียวจบครบทุกเรื่อง
ทุกเรื่องจริง
นะครับ
ๆ นะคะ แอปเดียวจบครบทุกเรื่อง
เสริมอีกนิดหนึ่งครับบริการใหม่ที่กรมที่ดินเพิ่งเปิดใช้เมื่อปีหกห้าและปีนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการจดนิติกรรมที่ดินออนไลน์แบบต่างสำนักงาน
เป็นยังไงคะ
ก็คือว่าคุณนันทิยาจะไปโอนที่ขายให้รับมรดกอะไรต่างๆเนี่ยปกติ ที่ดินอยู่ที่ไหนเนี่ยต้องไปที่สำนักงานที่ดินสาขาที่เป็นท้องที่ที่ดินตั้งอยู่
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
นะเช่นตอนนี้สมมติคุณทิยาคนที่ไหน
สมุทรปราการค่ะ
คนสมุทรปราการไม่อยากไปสมุทรปราการรถติด
ค่ะ
นั่งทำงานอยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็ไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินเขตที่บ้านคุณนันทิยาที่ทำงานอยู่เนี่ยตรงนี้เขตพญาไทเนี่ยนะ
ก็ได
ก็ไปสาขา
้
ที่ดินที่ใกล้ที่สะดวก
อ๋อ
จองคิวล่วงหน้าผ่าน อี คิว Land ก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็จะนัดวันไป
ค่ะ
นะครับไม่ต้องไปถึงสมุทรปราการ
โอ้อันนี้สะดวกสบายจริง
นะครับก็ก็จะทำงาน
ๆค่ะ
ตรงนี้ได้แต่ ในในปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดการจดทะเบียนต่างสำนักงานออนไลน์ต่างต่างต่างสำนักงานได้เนี่ยในกรุงเทพมหานครสิบเจ็ดสาขาคือที่ดินอยู่หนองแขม
ค่ะ
ตัวอยู่ที่บึงกลุ่ม
ค่ะ
พื้นที่บึงกลุ่มได้ไม่ต้องไม่ต้องไปถึงหนองแขมแต่ปีนี้
อื ม
เราเพิ่งเปิดไปเมื่อยี่สิบเจ็ดกันกุมภาที่ผ่านมา
ค่ะ
คือทุกสำนักทะเบียนสำนักงานที่ดินสิบสาขาในจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
ซึ่งนอกจากในสิบสาขาในอุบลและสิบเจ็ดสาขาในกรุงเทพจะจดทะเบียนออนไลน์ต่างสำนักงานกันได้แล้ว ทั้งสิบเจ็ดแห่งในกรุงเทพกับสิบแห่งที่อุบลเนี่ย
ค่ะ
จดต่างสำนักงานได้นะเมื่อกี้ผมพูดเลยไปนิดนึงที่สมุทรปราการเรายังไม่ได้เปิดแต่ในในเดือนเดือนเมษาเนี่ยปลายเดือนนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราจะไปเปิดบริการเพิ่มขึ้นอีกที่หนองคายและบึงกาฬ
โอ
แล้วก็ภายในปีงบประมาณหกสิบหกเนี่ยก็จะที่สงขลาและก็เชียงใหม่
้ ค่ะ
ส่วนปีหน้าเนี่ยก็ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ กำชับให้กรมที่ดินรีบทำโครงการที่จะของงบประมาณสนับสนุนให้เปิดให้เร็วที่สุดเป็นไปได้ท่านปลัดบอกว่าเอาทั่วประเทศพร้อมกันเลยเพื่อเพื่อให้บริการมันเสมอภาคกัน
อืม โอ้ อา
เราก็พร้อมฮะขอให้มีสตังค์เข้ามาเพราะมันต้องพัฒนาเอาเอาฐานข้อมูลสารระบบที่ดินเนี่ยเข้าไปใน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 คลาวด์ซะก่อนให้ครบก็พยายามจะเร่งนี่คือการการปรับปรุงการบริการของกรมที่ดิน
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อันนี้ก็คือการพัฒนาของทางกรมที่ดินเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนจริง ๆ เลยนะคะ